อันความสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างๆให้ผลตามสนอง เราทำดีมีสุขสมใจปอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางรายการ เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม ขอหยิบยกนิทานคุณธรรม เรื่องกระจกใจ มีเรื่องเล่าว่า สามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่บ้านหลังหนึ่งในตัวเมือง ทุกๆเช้าภรรยาจะแอบดูเพื่อนบ้าน ผ่านกระจกหน้าต่างชั้นบน และคอยรายงานให้สามีฟังเสมอๆว่า เพื่อนบ้านคนนี้เพื่อนบ้านคนนั้นซักผ้าไม่เป็นเลย เสื้อผ้าสกปรกเหลือเกินไม่รู้ว่าใช้ผงยี่ห้ออะไร หรือใช้วิธีซักอย่างไร ฝ่ายสามีก็มักจะกล่าวแก่ภรรยาเสมอๆว่า อย่าไปสนใจคนอื่นเลยเราซักผ้าของเราให้สะอาดก็แล้วกัน แต่ภรรยาก็ยังคอยแอบดูเพื่อนบ้านผ่านกระจกหน้าต่างชั้นบนอยู่ทุกๆเช้า และคอยรายงานให้สามีฟังทุกครั้งเช่นเคย ต่อมาวันหนึ่ง ภรรยาได้วิ่งลงมารายงานสามีด้วยท่าทางประหลาดใจว่า วันนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เสื้อผ้าของเพื่อนบ้านขาวสะอาดผิดปกติ อยากรู้เหลือเกินว่าเขาเปลี่ยนมาใช้ ผงซักฟอกยี่ห้ออะไร หรือทำอย่างไร ฝ่ายสามีหัวเราะแล้วกล่าวว่า เมื่อเช้าฉันตื่นนอนแต่เช้ามืดและไปเช็ดกระจกหน้าต่างชั้นบน จนสะอาด ก่อนหน้านี้กระจกมันสกปรก เมื่อเธอมองออกไปภายนอกก็เลยพอเห็นแต่ความสกปรกไปด้วย ในแง่คิดทางธรรม คนเราจะมองคนอื่นผ่านกระจก คือจิตใจตนเองถ้าจิตใจเราใสสะอาดเราจะเห็นแต่ความดีงามของคนอื่นและมองเห็นสิ่งรอบๆตัวดีงามไปด้วย แต่ถ้าจิตใจของเราขุ่นมัว เราจะเห็นแต่ความไม่ดีไม่งามของคนอื่น และมองเห็นสิ่งรอบๆตัวไม่ดีไม่งามไปด้วย การที่เราได้เห็นความดีหรือไม่ดีรอบๆตัวเรา แท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่เราเห็นมันจะเกิดขึ้นในจิตในใจของเรานี่เอง ดังนั้นเราจะต้องพยายามฝึกจิตใจ ทำให้ใจสะอาด ปราศจากกิเลสให้มากที่สุด เพราะถ้าปล่อยให้จิตใจขุ่นมัว จะส่งผลให้เราคิดชั่ว ใช้อารมณ์ มองเห็นแต่สิ่งไม่ดีไม่งามอยู่ตลอดเวลา และเป็นทุกข์ติดตามมา แต่ถ้าฝึกจิตทำใจให้สะอาด จะส่งผลให้เราคิดดี ใช้ปัญญา มองสิ่งต่างๆในแง่ดี และมีความสุขในที่สุด ขอได้รับความขอบคุณจากช่อง เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม กระผมธีรวัฒน์ภาวะวิจารณ์ ผู้ดำเนินรายการขอบคุณครับ